Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
ลูกก็เออก็อยากก็อยากจะเข้ากลุ่มและอยากมีเพื่อนเหมือนกันมาถึงวัยของเขาด้วย
ก็เป็นวัยที่ต้องการเพื่อนอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็มีความมีความต้องการที่จะเรียนแบบหมู่กลุ่มอยู่พอดี เรากำลังหากลุ่มตรงนี้ให้ลูกอยู่พอดี แล้วจังหวะมาเจอก็เลยเออน่าสนใจ
ต้องลูกต้องการมีเพื่อนที่แบบผูกสัมพันธ์กันในระยะยาวละไม่ใช่แบบว่าเจอหน้าแล้วหายไปละเออ
ค่ะตอนนี้ก็จะสนใจเป็นพวก coding อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกแนวที่ต้องการทดลองอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องร่วมกับเพื่อน
ห้องเรียนฟ้ากว้าง การศึกษาที่ไม่มีวันสิ้นสุด กับดิฉันสกาวรัฐวงศ์มั่นกิจการ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการห้องเรียนฟ้ากว้างค่ะ ในซีซั่นท้ายนี้ รายการห้องเรียนฟ้ากว้าง และแม่หญิงสกาวรัฐวงศ์มั่นกิจการ ชวนเพื่อนๆบ้านเรียนค่ะ มาร่วมกันสื่อสารถึงกลุ่มกิจกรรมที่ช่วยกันจัดช่วยกันสร้างเพื่อให้เกิดเป็นพื้นที่การเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ลูกๆหลานๆของเรานั่นเองนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาว่าจะมีพื้นที่การเรียนรู้หรือไปเล่นกิจกรรมตรงไหนบ้าง เดี๋ยวลองติดตามกันดูค่ะว่าเป็นพื้นที่ใกล้บ้านเราหรือเปล่า หรือเราสามารถจัดสรรเวลาเดินทางไปร่วมกิจกรรมได้หรือเปล่านั่นเองนะคะอ่ะวันนี้แม่หญิงก็อยู่กับพ่อโมดนะคะ แม่พึ่ง แม่เบน แม่ก้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชวนคุณพ่อคุณแม่สมาชิกใน Co-op ครั้งนี้ที่มาร่วมคุยกันแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่พึ่งนะคะเอ่อแม่ของน้องซันค่ะจดทะเบียนโฮมสคูลนะคะสพปกทมค่ะระดับชั้นป หก ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ก้อยนะคะ คุณแม่ของน้องพอนะคะ จดกับอ่าศูนย์การเรียนรุ่งอรุณนะคะ น้องน้องพออยู่ชั้นป ห้า ค่ะ
ค่ะแม่เบนค่ะเอ่อจดทะเบียนที่เขตกรุงเทพค่ะกับน้องไบร์ทค่ะระดับชั้นป หก ค่ะ
สวัสดีครับผมพ่อหมอโมดนะครับ อ่านายแพทย์โมดศักดิ์แสงทองนะครับเป็นคุณพ่อของน้องโคชชี่นะครับอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับตอนนี้อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเป็นเด็กบ้านเรียนจดตรงกับอ่าทางเขตการศึกษาของสมุทรปราการเขตหนึ่งครับผม
ฟังเสียงกันแล้วนะคะ ฟังการแนะนำตัวด้วยนะ น่าจะเป็นบุคคลที่หลายๆท่านรู้จักหรือคุ้นเคยกันนะ เป็นคุณแม่คุณพ่อบ้านเรียนที่เราก็อาจจะเคยเจอกัน เคยทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ ในจังหวะนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึง Co-op นี้เราก่อตั้งกันมาอย่างไร เกิดก่อเกิดมาอย่างไร เอ่อ อันนี้อาจจะชวน เดี๋ยวชวนแม่เบนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่าแนวแนวทางที่จัดก็คือเบนอ่ะเคยจัดมาบ้างแล้ว เมื่อเมื่อสองปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้ว แล้วก็มีมีมีเหตุที่ว่าเพื่อนๆอ่ะออก ออกไปเรียนในในระบบกันหมดแล้วก็ ลูกอ่ะแล้วตอนนี้ก็คือลูกอ่ะอยากจะกลับมาเรียน Co-op อีกรอบนึง ก็เลยเริ่มเริ่มหาเพื่อนๆกันนะคะค่ะก็แค่ให้ข้อมูลว่า Co-op ของของเรามีแนวทางแบบไหนลง Facebook อะค่ะ ตอนแรกอะลงลงที่ไลน์ของหมอโมดก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเบนเบนอยู่ในไลน์ของหมอโมดอยู่แล้วแล้วก็รู้จักบ้านบ้านเรียนส่วนใหญ่ในนั้นอยู่แล้วอะค่ะก็เลยเชิญชวนกันในนั้นก่อน แล้วก็ เริ่มพอพอเริ่มได้กลุ่มนึงอะค่ะก็เริ่มไปจัดที่สวนหลวงไปรวมกลุ่มกันวันแรกอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กๆได้เจอกัน
อ่าจังหวะของการสรรหากิจกรรมนะคะ ในพื้นที่การเรียนรู้จากครอบครัวแม่เบนนั่นเองนะคะ ขออนุญาตถามที่แม่ก้อยกับแม่พึ่งก่อนแล้วกัน ในจังหวะการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ไปเจอข้อมูลตรงนี้ยังไงตัดสินใจยังไงคะ
ก็ลูกเราก็เป็นวัยที่ต้องการเพื่อนอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็มีความมีความต้องการที่จะเรียนแบบหมู่กลุ่มอยู่พอดีเรากำลังหากลุ่มตรงนี้ให้ลูกอยู่พอดีแล้วจังหวะมาเจอก็เลยเออน่าสนใจก็เลยไปจอยกลุ่มด้วยก็ไปตั้งแต่วันแรกที่นัด meeting แล้วก็อยู่อยู่เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งลูกก็ happy ดีกับการเรียนแบบ เป็นการเรียนแบบรูปแบบนี้อะค่ะซึ่งได้มีการรวมตัวของเด็กๆแล้วก็เป็นการเรียนที่อ่าบูรณาการเรียนในเชิงที่ได้เห็นภาพจากการเรียนรู้จริงเงี้ยค่ะแต่วิชาที่ตอนนี้แม่เบนกับแม่พึ่งนำร่องอยู่ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
ของแม่พึ่งนะคะก็จริงๆแล้วพึ่งกับแม่เบนเนี่ยก็คุยกันตลอดนะคะ แล้วก็เหมือนแม่เบนเขาก็พยายามไปพยายามชักชวนอยู่ตลอดว่าเออให้ทำ Co-op อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเขาพูดมาตลอดแต่ว่าเราอะตอนนั้นน่ะเราแค่รู้สึกว่าเออพึ่งพึ่งกับแม่เบนน่ะอยู่ Co-op เดียวกันเมื่อเมื่อที่ทำด้วยกันเมื่อสองสามปีที่แล้วอะค่ะก็คืออยู่เป็นกลุ่มเดียวกันแล้วพอเพื่อนๆเนี่ยแยกย้ายกันเข้าโรงเรียนอ่ะเราก็เลยกลับมา plan เรื่องเรียนกับลูกใหม่ที่บ้านอะไรเงี้ยตอนนี้ตอนนั้นยังไม่ได้คิดที่จะมีจะทำกลุ่มทำอะไรแต่พอแม่เบนเขาเริ่มอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า ไปถามลูกลูกก็เออก็อยากก็อยากจะเข้ากลุ่มและอยากมีเพื่อนเหมือนกันถึงวัยของเขาด้วย แล้วมันก็มีไอเดียบางอย่างที่เราอ่ะเคยทำแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออเรายังทำไม่เสร็จมันยังมีไอเดียอีกหลายอย่างที่เราอยากจะทำด้วยอะค่ะก็เลยโอเคงั้นเราก็เอามาทำในกลุ่มนี้ด้วย ค่ะ
อ่าขออนุญาตไปถามที่คุณหมอโมดพ่อโมดบ้างดีกว่านะคะ จังหวะที่เราเห็นข้อมูลการสื่อสารอะไรทำให้เราตัดสินใจที่จะไปร่วมในกิจกรรม Co-op อันนี้ด้วยอะค่ะคุณพ่อ
โอเคครับของผมก็คล้ายๆกับอ่าคุณแม่ทั้งสามท่านนะครับก็คือเราเริ่มรู้สึกว่าพอลูกเข้าสู่ช่วงวัยเนี้ยครับไปตั้งแต่อ่าเก้าปีสิบปีนะครับเราเริ่มสังเกตว่าลูกต้องการเพื่อนในลักษณะที่ อ่าเป็นเพื่อนที่มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นเมื่อตอนเด็กๆเขาจะรู้สึกว่าลูกเราแค่ต้องการเพื่อนที่แบบไปทำกิจกรรมด้วยกันเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่พอพอถึงวัยนี้ครับซึ่งมันก็ตรงตามพัฒนาการเขาก็เริ่มต้องการสังคมเพื่อนที่แบบว่ามีความใกล้ชิดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งต้องการเห็นเพื่อนที่จะเจอกันประจำมากขึ้นมีความผูกพันกันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เป็นพัฒนาการตามวัยของเขาเราก็เริ่มมองหาพื้นที่อย่างที่บอกว่าเรามองว่าเออถ้าเมื่อถึงวัยที่ลูกมีความต้องการแล้วก็พยายามพร้อมที่สนับสนุนแล้วก็พอดีจังหวะที่มองหาเนี่ยแม่เบนแม่พึ่งก็อ่า อ่านำเสนอเรื่องกลุ่ม Co-op ขึ้นมานะครับด้วยความแล้วเรามองเห็นว่าเออมันเป็น Co-op ที่อยู่ในความสนใจของเราด้วยแล้วก็อยู่ในพื้นที่เป็นคนในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันสะดวกที่จะพูดคุยและติดต่อแล้วก็อ่า ร่วมทางกันไปในระยะยาวได้เออเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโจทย์ของเราคือต้องลูกต้องการมีเพื่อนที่แบบผูกสัมพันธ์กันในระยะยาวละไม่ใช่แบบว่าเจอหน้าแล้วหายไปละเออดังนั้นเราก็เลยว่าเออกลุ่มนี้มันตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเราก็ พอไปเจอกันนะครับก็รู้สึกว่าเออเด็กๆเขามีเคมีที่เข้ากันได้อ่าเรารู้สึกว่าเด็กๆกลุ่มนี้เขามีเคมีที่เข้ากันได้พร้อมเข้าเข้าจะเข้าหากันแล้วก็อ่ารู้สึกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตั้งแต่แรกเลยนะครับมีแววที่มีส่งสัญญาณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้เราก็เลยรู้สึกเออเรา enjoy ที่จะเข้ากับร่วมกับทางกลุ่ม Co-op นี้ครับผม
อ่านอกจากจะช่วยสื่อสารในเชิงของคำถามที่หลายๆท่านอาจจะเคยเจอนะคะ ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เด็กโฮมสคูลจะมีเพื่อนหรือเปล่า จะสร้างสังคมได้อย่างไร รวมถึงได้ตอบโจทย์หรือเราได้เห็นภาพค่ะว่าในกลุ่มของการเรียนรู้เราสามารถเลือกสรรและสร้างสังคมให้กับลูกๆได้ด้วยจริงๆนั่นเอง จังหวะของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเช่นที่แม่เบนบอกว่ามีช่วงของการเรียนผ่านการปฏิบัติในช่วงเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อ จัดเซตกันยังไงว่าใครจะสอนใครจะทำอะไรยังไงวันไหนบ้างอะค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเบนก็จะจัดตารางตารางหัวข้อในในการเรียนอะค่ะแล้วก็ให้แต่ละบ้านอะไปดูความถนัดของตัวเองว่าสามารถสอนได้ไหมแล้วก็ให้เลือกเป็นหัวข้อขึ้นมาค่ะว่าจะสอนช่วงเช้าช่วงบ่ายกิจกรรมถ้าแบบไม่ไหวหรือกิจกรรมที่ที่ต้องใช้คนเยอะอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่ก็พร้อม support ทุกคนเนี่ยคือพร้อม support มากค่ะ ก็เลยว่าว่าความถนัดส่วนมากจะเน้นที่ความถนัดเพราะว่าความรู้อะความรู้เบื้องต้นของประถมปะเอ่อประถมปลายอะทุกคนก็มีอยู่แล้วอะค่ะ
เรียกว่าเป็นการใช้ทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่ให้เกิดคุณภาพมากที่สุดนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่กิจกรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ เจาะไปที่กิจกรรมรายบุคคลรายบ้านเลยแล้วกันเนาะ ชวนแม่ก้อยแม่เบนแม่พึ่งแล้วก็พ่อโมดนะคะ แชร์กันในมุมของกิจกรรมของเด็กๆบ้านเรากันบ้างดีกว่า ในแต่ละบ้านเด็กแต่ละคนกำลังสนใจกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวชวนแม่ก้อยก่อนได้เลยค่ะ
จริงๆน้องพอก็สนใจหลากหลายนะคะแต่ว่าในส่วนที่เราหาเสริมก็ก็เป็นวิชาแนวกึ่งวิชาการที่ไม่ได้หนักวิชาการมากเกินไปวิชาการที่เอามาประยุกต์ให้เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่เห็นภาพจับต้องได้แล้วก็เด็กเข้าใจได้โดยการเรียนรู้ที่ผ่านการทดลองผ่านการปฏิบัติผ่านการลงมือเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละประเด็นแต่ละหัวข้อแต่ละการเรียนรู้เนี่ยแม่เบนเขาเขาจะมีมีไกด์ไว้ให้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยจะเรียนอะไรกันแล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยช่วยกันเลือกหัวข้อที่ตัวเองถนัดแล้วก็มาแชร์กันสอนมาช่วยกันสอนตรงนี้เด็กก็ได้เรียนตรงนี้ซึ่งถามว่าก็ก็เป็นอะไรที่ที่ยังใหม่สำหรับน้องพอแต่ว่าน้องพอก็ enjoy การเรียนรู้ตรงนี้ซึ่งเขาก็การเรียนเป็นมีหมู่กลุ่มมีเพื่อนเนี่ยก็ทำให้เขาได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็มีอ่าสิ่งจูงใจแรงจูงใจในการเรียนนะคะเพราะว่าถ้าเรียนคนเดียวแล้วเรียนวิชาการเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักแล้วก็น่าเบื่อนี่ก็มันเหมือนกับมีการทดลองด้วยมีการลงมือปฏิบัติมีสิ่งให้เห็นมีอย่างถ้าเรียนเรื่องพืชเรื่องต้นไม้ก็นำพืชนำต้นไม้มาให้เห็นเห็นเลยหรือว่าเรียนเรื่องแสงหรือไฟอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแสงเรื่องเงาเรื่องอะไรต่างๆก็จะเห็นได้เห็นได้เด็กๆได้เห็นได้จับได้สัมผัสได้ดูก็เป็นการเรียนผ่านโสตประสาททั้งห้าค่ะซึ่งก็คิดว่าตอบโจทย์ดีอะค่ะ
อืมบ้านพึ่งเหรอคะสำหรับซันเนี่ยก็จริงๆแล้วเขาจะเป็นแนวเด็กที่ชอบเอ่อเกี่ยวกับวิชาพวกสังคมศาสตร์อะไรเงี้ยสังคมประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อมีดนตรีบ้างค่ะเปียโนแต่ทีเนี้ยที่เพิ่งอยากจะเอาวิทยาศาสตร์มาลงใน Co-op เนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าเอ่อการเรียนวิทยาศาสตร์มันต้องเรียนจากการปฏิบัติมานะแล้วก็เราได้แชร์กันหลายๆอย่างเวลาเรามาเรียนเป็นกลุ่ม อ่าทั้งเครื่องมือทั้งทรัพยากรทั้งผู้สอนวิธีการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดีกว่าการเรียนคนเดียวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอืมแต่วิชาอื่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรามานั่งอ่านหนังสือเราไปพิพิธภัณฑ์เราศึกษาเองได้อย่างเงี้ยค่ะอืมแต่เพิ่งเพิ่งก็เลยคิดว่าเออเอาวิทยาศาสตร์มาลงก่อนเป็นเบื้องต้นค่ะ
ของไบร์ทนี่ก็ก็คล้ายๆกับแม่ก้อยกับแม่พึ่งค่ะคือสนใจเรื่องการทดลองเอ่อลงมือทำค่ะตอนนี้ก็จะสนใจเป็นพวก coding อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกแนวที่ต้องการทดลองอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องร่วมกับเพื่อนเพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านการทดลองเนี่ยเบนเบนให้ทำอยู่แต่จะเป็นการทดลองที่การวิเคราะห์แลกเปลี่ยนความคิดเนี่ยมันมันไม่มีตรงนี้เบนก็เลยรวมตัวกันในกลุ่มอะค่ะ
อ่านอกจากกิจกรรมที่เราใช้การลงมือทำหรือว่าลงพื้นที่นะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการเรียนที่สะท้อนแนววิชาการที่จะมีเพื่อนๆเรียนด้วยกันและสามารถสนุกไปด้วยกันได้ด้วยนะคะอ่าปิดท้ายที่พ่อโมดนะคะ ของบ้านพ่อโมดน้องโคชีค่ะ สนใจอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็อาจจะฝากช่วยสื่อสารในมุมของทุกๆกิจกรรมที่เด็กๆสนใจ ซึ่งมีความหลากหลาย แล้วก็มีบางจุดที่คล้ายคลึงกัน อันนี้เราเอามาปรับใช้เพื่อให้เกิดเป็น Co-op ที่สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างสนุกสนานได้ยังไงบ้างค่ะคุณพ่อ
ก็ความสนใจของลูกก่อนนะครับก็ในส่วนของลูกเนี่ยความสนใจของ น้องโคชี่เนี่ยก็จะอยู่เรื่องเป็น History Legendary เหมือนกันนะครับเนาะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ทั่วเรื่องราวทั่วโลกนะครับเนาะแล้วก็ อ่า มีอีกเรื่องคือเรื่องของบอร์ดเกมนะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยเราสังเกตเห็นได้เลยว่าพอ พอตั้งแต่จัดตั้ง Co-op มาเนี่ย เขาเริ่มมีการเตรียมตัว เอ่อมีการเตรียมตัวที่ว่าครั้งหน้าไปเนี่ยเจอเพื่อนเนี่ยเขาจะต้อง เตรียมเกมอะไรเตรียมเกมแบบไหนที่จะไปนำเสนอเพื่อนแล้วเพื่อน ยอมรับแล้วเล่นด้วย อ่ะมันเริ่มเห็นขั้นตอนในการเตรียมตัวของเขาครับตั้งแต่นี้เลยนะโดยที่เราพยายามไม่เข้าไปยุ่งและยืนมองอยู่แล้วดูว่าเขาจะทำยังไงเนาะก็มีทั้งเตรียมสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเตรียมไปแล้วเพื่อนซื้อไอเดียบ้างไม่ซื้อไอเดียบ้างเตรียมไปแล้วเกมใช้ระยะเวลานานเกินไปกว่าที่เขา จะมีเวลาเล่นได้ใน ในกลุ่มได้ทันหรืออะไรพวกนี้ครับแต่ว่าที่เราเห็นคือเขาเริ่มไม่ได้อยู่กับเรื่องของตัวเองแล้วพอทำ Co-op ครับเขาเริ่มมองเห็นมุมมองคนอื่นมากขึ้น ว่าเออเพื่อนมองมุมเนี้ยอย่างเช่นแค่เรื่องเกมเนี่ยมองเหมือนหรือต่างจากเขายังไงแล้วเขาจะทำยังไงที่จะเข้าใจเพื่อนที่เพื่อที่จะสามารถที่จะ นำเสนอหรือสอนให้เพื่อนเข้าใจได้ผมว่าตรงนี้ครับมันเป็นการปรับตัวของเด็กๆครับที่พยายามที่จะนำสิ่งที่ตัวเองสนใจครับ ไปนำเสนอให้เพื่อนๆคนอื่นสนใจหรือมีส่วนร่วมในสิ่งที่เขาสนใจด้วยมันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน เนาะ ซึ่งผมว่ามันเป็นแนวทางที่ดีของการเนี่ยครับของการที่มาทำ Co-op นอกที่นอกเหนือจากเรื่องของอ่าวิชาการที่พ่อแม่ก็พยายามไม่ทิ้งเนาะต้องบอกว่าเราไม่ทิ้งเราพยายามส่งเสริมลูกให้ครับ เอออันนี้คือเห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงลูกเราเป็นเป็นในลักษณะนี้นะครับ อ่าส่วนในมุมของพ่อแม่ครับผมว่าจริงๆแล้วว่าก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเราเองเก่งหรือเชี่ยวชาญกันตั้งแต่แรกครับคือโอเคแหละมันมีวิชาที่เราอาจจะมีความชำนาญบางอย่างที่เราอาจจะคิดว่าจะแลกเปลี่ยนเนาะแต่แม้กระทั่งหัวข้อใหม่อย่างที่แม่เบนซึ่งคิดหัวข้อมาได้ชัดเจนมากนะแม่เบนก็พยายามถอดจากว่าเออถ้าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วตามหลักสูตรเนี่ย เด็กๆควรรู้จักเรื่องอะไรบ้างแม่เบนก็พยายามถอดมาให้ครบเนี่ยซึ่งในหัวข้อที่พ่อแม่ต้องพยายามมาสอนพวกนี้ครับ บางทีบางเรื่องก็ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ทุกคนจะรู้ครับตั้งแต่แรกตั้งแต่วันที่เห็นหัวข้อเราก็ไม่ได้รู้หรอกแต่ว่าเรามองว่าพอมาเป็นลูกๆของพวกเราครับ พ่อแม่ก็พร้อมเรียนรู้ด้วยเหมือนกันทุกคนก็เหมือนพร้อมว่าเออถ้าเป็นฉันได้รับมอบหมายหัวข้อนี้ฉันได้รับอาสาหัวข้อนี้แล้วฉันจะไปเรียนรู้อะไรเพื่อที่จะมาสอนลูกๆสอนเด็กๆเออผมก็เห็นมองเห็นมุมความกระตือรือร้นของพ่อแม่เราด้วยที่แบบต้องเป็นนักเรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกเหมือนกัน ซึ่ง ไอ้ทั้งสองเรื่องนี้นะครับทั้งมุมของตัวเด็กเองหรือพ่อแม่เองนะครับผมว่า ถ้าเราทำบ้านเดียวอ่ะบางทีมันไม่เกิดมุมเนี้ยที่ชัดเจนขนาดนี้ครับ เออแต่พอมันเกิดการรวมกลุ่มกันแล้วอะครับมันทำให้ภาพพวกนี้มันชัดเจนมากขึ้น ครับผม
อ่าเห็นถึงความเป็นอิสระทางความคิดนะคะ แล้วก็การให้พื้นที่การให้เกียรติของความเป็นตัวตนของกันและกันของกลุ่มเพื่อนๆที่มาร่วมกันจอยด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่รู้สึกปิ๊งขึ้นมาแล้วอาจจะอยากมาร่วมกิจกรรมใน Co-op ของเราด้วย แต่ละครอบครัวที่อยากจะมาต้องมีหรือต้องทราบระเบียบอะไรอย่างไรบ้าง หรือต้องเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะแม่พึ่งช่วยสื่อสารให้นิดนึง เตรียมตัวยังไงดี อยากจะมาร่วม Co-op ด้วยจังเลยค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าคิดว่าเอ่อแนวทางเนี้ยมันเหมาะกับเราเหมาะกับลูกเราเนี่ยก็คืออยากจะให้เข้ามาเอ่อมาลองมาลองร่วมกิจกรรมดูก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยคือเด็กอ่ะเอ่อแค่การการการสร้าง Co-op ที่มันคิดว่ามันจะไปได้เนี่ยมันต้องเข้ากันได้ทั้งเด็กแล้วก็เอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เออสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนอกจากการขอความขอความร่วมมือการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองเท่านั้นเองคือถ้าคิดว่าลูกเราพอจะเข้ากับเพื่อนได้แล้วก็ลูกเราพอจะเอ่อเข้ากับแนวทางนี้ได้เนี่ยผู้ปกครองก็เอ่อเอ่ออุทิศเวลาค่ะก็คือช่วยกันแชร์เอ่อลงช่วยกันแรงกายแรงใจในการที่จะทำงานแล้วก็เอ่อช่วยกันสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อส่วนเอ่อเรื่องการรวมกลุ่มเนี่ยมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายแน่นอนว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในกิจกรรมซึ่งเราก็คิดตรงนี้ค่ะว่าเอ่อถ้าจะทำให้มันทำงานได้เนี่ยเราก็ควรที่จะมีเงินกองกลางสำหรับการบริหารจัดการนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายอะไรมากมายคือมันเป็นการที่แบบว่าเหมือนกับเราเพื่อที่จะยืนยันว่าเราต้องการมีส่วนร่วมจริงๆเอ่อก็จะเรียกว่าเป็นเงินกองกลางอะค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะพื้นที่อ่ะที่เรายืนปักหลักเลยคือบึงหนองบอนก่อนค่ะตอนนี้เราก็ทำเรื่องขออนุญาตไปที่สวนสาธารณะสามที่แต่ว่าเนื่องจากว่าไปสำรวจมาทั้งสามที่แล้วเรารู้สึกว่าพื้นที่เนี้ยคือตอนเนี้ยคือเหมาะที่สุดละในบรรดาสามสวนที่เราไปนะคะทั้งเรื่องบรรยากาศทั้งเรื่องเอ่อสถานที่ในร่มทั้งกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ขอเป็นบึงหนองบอนเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นสถานที่อื่นที่ถ้าเราได้มาจริงๆเนี่ยก็คงจะอยู่ไม่ไกลจากละแวกเนี้ยค่ะ
ชวนแม่เบนฝากข้อมูลติดต่อแล้วกันเนาะเผื่อใครที่อยากจะไปนะคะ ให้ทักไปในช่องทางที่แม่เบนแจ้งอีกทีนึงก่อนนะ แล้วก็จะได้ไปเจอกันค่ะ
ค่ะเป็นเบอร์ค่ะเป็นเบอร์ไลน์เบอร์ศูนย์แปดห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้าห้าสามค่ะก็คือถ้าอยากจะถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ Co-op นะคะก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ใครมาเนี่ยค่ะก็คือจะคุยกันผ่านไลน์อย่างเดียวอะ
ได้ช่องทางติดต่อแล้วลองทักถามกันดูค่ะ แล้วก็เป็นอย่างไรก็ตัดสินใจกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่การเรียนรู้ในรูปแบบ Co-op นะคะ คุณผู้ฟังซึ่งใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าสามารถมาจัดมาร่วมกันได้ หรืออยากจะมาลองพื้นที่ก่อนได้นะว่าในรูปแบบการเรียนรู้แบบนี้เดินทางมาเราโอเคไหม กิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงในการลงมือทำลงมือปฏิบัติลูกเรารู้สึกอะไรอย่างไรบ้างนั่นเอง ซึ่งสะท้อนในมุมของการแบ่งปันการแลกเปลี่ยนของเด็กๆของเราได้ดีทีเดียวนะคะ วันนี้รายการห้องเรียนฟ้ากว้างก็ต้องขอบคุณแม่พึ่ง แม่เบน แม่ก้อยนะคะ แล้วก็พ่อโมดนะคะ ที่มาร่วมกันแบ่งปันอีกหนึ่งพื้นที่รูปแบบการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในความเป็นโฮมสคูลนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเด็กๆโฮมสคูลของเราไม่ได้เรียนรู้อยู่คนเดียว ไม่ได้เรียนรู้อยู่แค่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าเป็นอีกพื้นที่ค่ะที่ทำให้เด็กๆของเราได้เติบโตไป ได้สรรสร้างสังคมต่อไปในอนาคตได้อย่างสวยงามนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นอกจากเรื่องราวของ Co-op ที่เอามาสื่อสารบอกเล่าว่าเราสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่การเรียนรู้ให้กับลูกๆของเราได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรูปแบบของการเรียนแบบ Co-op จะสามารถเชื่อมโยงกับการวัดและประเมินผลได้อย่างไรบ้าง ไปดูในรูปแบบของการเรียนรู้กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าในรูปแบบของแผนการศึกษาหรือว่ารูปแบบการเรียนรู้นี่เราสามารถจัดสรรอย่างไรได้บ้าง ก็ได้หยิบจับเรื่องของแนวทางการเรียนรู้ที่หลายๆท่านอาจจะกำลังกังวลว่าถ้าหากว่าเราจะโฮมสคูลจะจัดการศึกษาในรูปแบบใดให้กับลูกๆนั้น เราจะต้องจัดสรรกระบวนการอย่างไรนั่นเองนะคะ อ่ะ พูดถึงกระบวนการจัดการศึกษาเรื่องแผนการศึกษา รูปแบบที่เชื่อมโยงกับกลุ่มการเรียนรู้ที่สามารถดีไซน์ได้นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่อยากจะจัดการศึกษาในรูปแบบกลุ่มสาระ ก็อิงไปตามแนวทางของโรงเรียน หรือว่าเรียนตามหลักสูตรโรงเรียนนั่นเองค่ะ รวมถึงมีตัวชี้วัดแต่ละปีกำกับว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง เป็นแผนการศึกษาที่มีการวางเป้าหมายเอาไว้ให้แล้ว แล้วเราก็ ดำเนินไปทำกิจกรรมไปพาลูกเรียนรู้ไปตามเป้าหมายนั้นๆที่วางไว้นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอาจจะยังถูกยึดโยงกับเรื่องของการทำข้อสอบ เพราะว่าใช้หลักสูตรเหมือนในโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ก็มีกระบวนการที่เราหารือตกลงกันได้สำหรับรูปแบบของการวัดและประเมินผลนั่นเองค่ะ อาจจะมีหลายๆท่านเข้าใจและเห็นภาพในมุมของการเทียบเคียงเหมือนยกโรงเรียนมาไว้ที่บ้านค่ะ ก็เหมาะกับเด็กที่ชอบแนววิชาการหรือว่ามีเป้าหมายในแนวทางวิชาการที่วางไว้ร่วมกันกับผู้ปกครองนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเขียนแผนโดยใช้หลักสูตรในโรงเรียนมาจัดทำเป็นแผนการศึกษาให้กับลูกได้เลยนั่นเองค่ะอ่ะ มาในกลุ่มของกลุ่มสาระแล้วนะคะ มาในกลุ่มของกลุ่มประสบการณ์บ้างดีกว่าค่ะ สำหรับการเรียนรู้โดยการใช้กลุ่มประสบการณ์นะคะ ก็จะเป็นการใช้กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ฟัง เป็นการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเองของครอบครัว ซึ่งจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบริบทของสังคมที่เราอยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะ เป้าหมายคุณภาพหรือว่าถ้าเป็นในระบบโรงเรียนจะเรียกตัวชี้วัดใช่ไหมคะอ่ะของกลุ่มประสบการณ์เรียกว่าเป้าหมายคุณภาพนั่นเองนะคะ เป้าหมายคุณภาพที่วางเอาไว้ก็จะเป็นเป้าหมายปลายทางและไม่ล็อกตัว เพื่อที่จะให้ผู้เรียนและครอบครัวสามารถปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้ค่ะ ในการจัดทำแผนการศึกษาก็จะวางเป้าหมายไว้กว้างๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กทำกิจกรรมการเรียนรู้ตามความถนัดความสนใจและค่อยๆเรียนรู้สู่การพัฒนาทักษะ เรียนรู้เพื่อการพัฒนาคุณภาพตนเองนะคะ เด็กบางคนมีศักยภาพในการเรียนรู้ด้วยตนเอง รวมถึงเป็นการเรียนรู้ที่สามารถ นำพาคุณพ่อคุณแม่เรียนรู้ไปด้วยกันได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะคะ เป็นการประเมินตามสภาพจริงนะคะ เรียนอย่างไรประเมินอย่างนั้นค่ะ ใช้อะไรในการเรียนรู้นำสิ่งนั้นมาประเมินได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกปีจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ตลอด การประเมินตามสภาพจริงก็จะต้องล้อไปกับรูปแบบการเรียนรู้ที่เด็กๆได้ลงมือเล่นได้ลงมือเรียนได้ลงมือทำนั่นเองนะคะ ซึ่งรวมเรียกว่าเป็นแนวทางการใช้ทุกประสบการณ์การเรียนรู้ทุกประสบการณ์การทำกิจกรรมการเติบโตการดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อการเรียนรู้เลยค่ะ การเรียนรู้แบบกลุ่มประสบการณ์นะคะ เรียกว่าเหมาะกับคนทุกแนวได้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแนวของประสบการณ์แนวอินดี้แนววิชาการบูรณาการสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแผนการศึกษารายบุคคลอยู่แล้วค่ะ สามารถดีไซน์ออกแบบแผนการศึกษาของตนเอง เพื่อให้เหมาะกับแนวทางตามความสนใจ ความถนัดตามบริบทครอบครัวนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะ ในรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Co-op ก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ อีกหนึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน หรือว่าเด็กๆของเรานั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนำร่องรอยการเรียนรู้ นำชิ้นงานหรือว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านการทำกิจกรรม Co-op กับเพื่อนๆค่ะ กับหลากหลายครอบครัวนี่แหละนะคะเป็นอีกหนึ่งร่องรอยการเรียนรู้เป็นหนึ่งชิ้นงานที่ไปประกอบในการวัดและประเมินผลได้เลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในรูปแบบใดค่ะ คุณผู้ฟังก็ขอให้ทุกๆครอบครัวเด็กๆทุกๆคนได้คำนึงถึงความเหมาะสมของผู้เรียนแล้วก็ของครอบครัวของเรา เพราะว่าลูกของเรายังต้องเติบโตเรียนรู้ และในวันหนึ่งเขาจะต้องก้าวไปสู่การดูแลตนเอง การเป็นผู้นำหรือการทำอะไรบางอย่างเพื่อการดูแลทั้งตนเองและคนรอบข้างคนในครอบครัว เพื่อให้ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและเต็มศักยภาพเช่นเคยค่ะ ก็ขอให้มั่นใจเชื่อใจแล้วก็ศรัทธาในตนเองและลูกๆของเรานะคะ สิ่งที่ ตัวเองเป็นสิ่งที่ลูกๆเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในรูปแบบใดสามารถเรียนรู้เติบโตได้อย่างมีความสุข แล้วก็จัดสรรไปตามความถนัดความสนใจได้เลยค่ะ ในระหว่างทางการเติบโตนั้น เชื่อว่ายังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเติบโตขึ้น เกิดการลดหายไป ซึ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นรูปแบบสังคมที่ลูกๆของเราหลานๆของเราต้องพบเจอในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆการเรียนรู้ค่ะ และในช่วงท้ายของซีซั่นนี้สำหรับรายการห้องเรียนฟ้ากว้างค่ะ คุณผู้ฟัง ดิฉันแม่หญิงสกาวรัตน์วงมั่นกิจการก็ต้องขอขอบพระคุณทุกการรับฟังนะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันมายาวนานหลายปีทีเดียวกับรายการห้องเรียนฟ้ากว้าง ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆการรับฟัง ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุน และยังคงเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนที่มีความฝันเด็กๆทุกคนที่มีแนวทางความสนใจของตนเอง ให้สามารถที่จะเติบโต ให้สามารถที่จะเรียนรู้ไปในแนวทางของตนเองได้อย่างสวยงาม และนำพาสังคมไปในทิศทางที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการห้องเรียนฟ้ากว้างในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกการรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ห้องเรียนฟ้ากว้างการศึกษาที่ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีค่ะ
This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.